พูดคุยกับครูไก่ที่จังหวัดตรังนะครูไก่ก็อยู่ที่ตรังนั่นเองนะฮะสวัสดีค่ะครูไก่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ม่อนสวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านค่ะ
ตอนนี้เราก็พี่ก็อยู่เนี่ยเห็นไหมท้องฟ้าสวยไหม ที่นครนายก
สวยค่ะ
<laughs> สดเลยนะฮะนี่คือบรรยากาศสดจะมีเสียง เขาเรียกอะไรนะก่อสร้างด้วยนะพานักทุนเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้นะ ถ้ามาถ่ายทำเรื่องราวแบบเรียลจริงๆธรรมชาติจริงๆนะฮะก็จะทำให้ เรื่องราวจริงเป็นเพียวมากบริสุทธิ์มากนะไม่ได้มาจาก AI นั่นเองนะคะนักทุน
<laughs>
อันนี้พานักทุนมาแบบสดๆเพียวๆนะฮะที่คลอง16นั่นเองเดี๋ยวถ้ามีเวลามีโอกาสจะชวนนักทุนมาเที่ยวกันที่นี่กันนะฮะเดี๋ยวขอดูเนี่ยหนึ่งฮะนี่เนี่ย ดูบรรยากาศนะฮะตรงนี้สวยงามนะฮะนี่ยังก่อสร้างอยู่นะนักทุนเดี๋ยวเราไปคุยกับครูไก่กันเลยนะฮะจากจังหวัดตรังนะฮะคุณกนิษฐารอดดำนั่นเองนะฮะสวัสดีค่ะครูไก่ค่ะต่อเลยค่ะไปเลย
โอเคค่ะก็ เดี๋ยววันนี้เราดูในภาพของตัวตลาดกันไหมคะพี่ม่อนว่าจะเป็น ตัวไหนดีเริ่มต้นจากตัวไหนดีคะ <laughs> ฮัลโหล พี่ม่อนได้ยินเสียงครูไหม
เปิดทองก่อนก็เอาทองเลยค่ะ
โอเค ได้ค่ะก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูภาพของตัวทองคำกันนะคะทองคำเนี่ยถ้าเราดูใน time frame ที่เป็น time frame week นะคะเราก็จะเห็น เป็นตัวสีน้ำเงินนะคะก็คือเป็น ลักษณะของการลงไปทำในส่วนของตัว wave 4นะคะซึ่งใน time frame ที่เป็น time frame daily chart เนี่ยเราก็จะเห็น การ sideway ของตัว wave 4เนี่ยก็คือทำในลักษณะของการ sideway อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะคะเทรนหลักยังคงเป็นเทรนขาขึ้นเพราะยืนเหนือ EMA 89 กับ 200 ได้นะคะตอนนี้สำหรับภาพของตัวทองคำนะคะถ้า break high ก็คือใน time frame day เนี่ยเบรกที่ 4,355 ขึ้นไปได้เราก็จะไปมองเป้าหมายของการขึ้นแนว Fibo ที่ 161.8 จะอยู่ที่ 4,628 นะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพใน time frame ที่เป็น time frame daily chart สำหรับในส่วนของตัวทองคำนะคะตอนนี้ทองเนี่ยครูก็จะมองว่าให้เรารอใน time frame day ให้เบรกขึ้นไปนะคะ ยังไม่ควรที่จะเข้าไปใน time frame ที่เล็กลงกว่า time frame day นะคะตอนนี้รอจังหวะใน time frame day น่าจะมีความเหมาะสมมากกว่านะคะสำหรับการเทรดทองค่ะ
ก็คือหมายความว่ารอเบรกใช่ไหมคะครูไก่ค่ะ
รอเบรกค่ะพี่มอนซึ่งตอนนี้ถ้าเราเห็นการเบรกตรงนี้เราสามารถที่จะวางแผนการเทรดได้แล้วนะคะเพราะว่าเราจะเห็นในส่วนของ จุดที่เป็นจุด stop loss นะคะ ก็คือ low ก่อนหน้าจะอยู่ที่ 4,302 นะคะ แล้วก็เป้าหมายเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ 4,628 นะคะ ตรงนี้ก็จะวางแผนการเทรดนะคะ ในเรื่องของตัว risk reward ratio ได้เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับภาพของตัวทองคำนะคะ เราก็จะมองในภาพ time frame day เนี่ย RR จะอยู่ที่ประมาณ 5 เท่า stop loss จะอยู่ที่ 1% กว่านะคะ 1.16% นะคะ แล้วก็target เนี่ยจะอยู่ที่ 6% กว่าค่ะสำหรับทองใน time frame day ค่ะ
ได้ค่ะแล้วเราไปดูในส่วนของ silver ไหมครูไก่ silver ค่ะ
อ๋อ silver นี่สวยงามนะคะ ขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave 5นะคะ แล้วก็กำลังจะถึงเป้าหมายนะคะ เป้าหมายที่ให้ไว้ในสัปดาห์ที่แล้วก็คือแนว Fibo 261.8 นะคะ ตอนนี้ใกล้ที่จะถึงเป้าหมาย 261.8 แล้วนะคะ โดยเป้าหมาย 261.8 จะอยู่ที่ 66.20 นะคะ ยังคงอยู่ในอาณาเขตของตัว wave 5 ค่ะ
โอ้เสียดายอ่ะทำไมพี่ไม่เข้าอ่ะตอน58อ่ะ
<laughs> จริงๆ จังหวะ 58 นี่เราก็จะเห็นจังหวะ step up ขึ้นไปเหมือนกันค่ะ ก็คือแบบ break high ก่อนหน้า แล้วก็มีจังหวะในการเข้าอยู่ค่ะพี่ม่อน
เออได้ได้ได้แต่เรารู้ว่าเป้าที่ครูไก่ให้ไว้66เหรียญนี่มาเดือนหนึ่งละเนาะ ก็มาถึงเป้าจริงๆละ
ค่ะ
ส่วนทางด้านบิตคอยก่อนไหมคะบิตคอย
ได้ค่ะ ก็ยังภาพของตัว Bitcoin นะคะ Bitcoin เนี่ยเราดูเรื่องของตัว cycle นะคะ เรื่องของ cycle ใน time frame ที่เป็น time frame week นะคะ ในส่วน time frame week เนี่ยก็จะเห็นว่าภาพของตัว Bitcoin RSI เนี่ยลงมายังไม่ถึงโซนที่เป็นโซน 30 นะคะ ก็คือยังลงไม่จบ cycle นะคะใน time frame day เนี่ยลักษณะของตัวเทรนนะคะเทรนหลักเนี่ยก็ยังคงเป็นเทรนขาลง เพราะว่าต่ำกว่า EMA 89 กับ 200 นะคะ เพราะเป็นอย่างนั้นเนี่ย Bitcoin เนี่ยยังมองเป็นลักษณะของการลงต่อนะคะ ซึ่งตอนนี้ถามว่า Bitcoin เนี่ยมี การวางแผนการเทรดได้หรือยังนะคะ เราสามารถที่จะวางแผนการเทรดได้แล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่า ชุดนี้นะคะ low ก่อนหน้าจะอยู่ที่ 84,679 นะคะ แล้วก็ส่วนของตัว stop loss นะคะ จะอยู่ตรง high ก่อนหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 87,843 นะคะเป้าหมายในการลงนะคะสำหรับ Bitcoin ชุดนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่า มีเป้าหมายที่เป็นแนวรับเดิมนะคะ จะอยู่ที่ 76,293 กับอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือจะเป็นเป้าหมายใหญ่แนว Fibo ที่ 127.2 นะคะ อยู่ที่ 1,470 ค่ะ ตอนนี้ พอเราเห็นเป็นภาพนี้นะคะสำหรับภาพของตัว Bitcoin เนี่ยในแผนของการเทรดนะคะเราก็มาดูในเรื่องของตัว risk reward ratio นะคะว่า risk reward ratio เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเราก็จะเห็นRR นะคะสำหรับภาพของตัว Bitcoin เนี่ย จะเห็นเป็นอยู่ที่ 2.13 เท่านะคะ stop loss 4% แล้วก็เป้าหมายจะอยู่ที่ 9% นะคะสำหรับภาพของตัว Bitcoin ค่ะ
ถ้าพี่จะรอซื้อต้องรอให้ลงให้จบให้ครบก่อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะพี่วันเพราะว่าถ้าจะรอซื้อเนี่ยก็คือตอนนี้อย่างที่เราเห็นใน time frame week นะคะ time frame week เนี่ยมันลงยังไม่จบ cycle นะคะก็คือ RSI ยังไม่ถึงโซน 30 เพราะเป็นอย่างนั้นเนี่ยการที่เราจะรอซื้อเนี่ยเราก็จะต้องรอให้ครบเงื่อนไข 4 ข้อของการกลับตัวก่อนถึงจะรอซื้อได้นะคะแล้วก็ ตอนนี้ทั้งเทรนหลักทั้งอะไรทุกอย่างสำหรับ Bitcoin เนี่ยยังคงมองเป็นลักษณะของตัวขาลงนะคะก็ยังไม่ควรซื้อสวนทางกับในส่วนของตัวเทรนหลักค่ะ
เพราะมีนักลงทุนอยากลงทุนด้วยนะ บิตคอยในรอบนี้นั่นเองนะคะครูไก่ก็ต้องรอก่อนนะคะ
อาจจะไปรอแถวประมาณ 63,000 ก่อนค่ะพี่วัน
อันไว้อีก 20,000 เหรียญนะคะ ส่วนทางด้าน Ethereum นะคะครูไก่ Ethereum ค่ะอีกตัวหนึ่งที่
Ethereum นะคะ Ethereum ขอรหัสหน่อยนะคะพี่วันเพราะว่าไม่เคยเปิดดู นี่ก็จะเป็นทอง พี่ม่อนคะ
ET นะฮะ
อ๋อ Ethereum เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะภาพของตัว Ethereum นะคะเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของตัวที่เป็น time frame ที่เป็น time frame week นะคะ time frame week เนี่ยลงมาก็ยังไม่จบ cycle เหมือนกันนะคะในภาพของ time frame week เนี่ย RSI เนี่ยลงมายังไม่ถึงโซน 30 นะคะส่วน time frame ที่เป็น time frame day นะคะ time frame day เนี่ย ในภาพของตัว Ethereum เนี่ยลงมาหาแนว Fibo 261.8 แล้วก็ Technical Rebound เทรนหลักยังคงเป็นเทรนขาลงเหมือนกับตัว Bitcoin นะคะ รอบนี้นะคะสำหรับ Time Frame Day เนี่ยถ้าหลุด low เดิมนะคะที่ สีแดงอันนี้นะคะก็คือ
26
2,766 ลงไปนะคะเราก็จะไปมองเป้าหมายของการลงนะคะของเขาเนี่ยจะอยู่แถวประมาณ 2,177 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของตัว Ethereum ค่ะ
อืม ก็รอไปที่2,000ต้นๆเลยนะโอ้จาก4,000นะก็ลง50%เหมือนกันนะฮะสำหรับอีเทอร์นั่นเองนะฮะ
ค่ะ
โอเคค่ะคุณไก่ไปดูดอลลาร์บาทไหมเพราะว่าก็แรงเหมือนกันนะอืม
ค่ะ ตัว ดอลลาร์บาทนะคะ ภาพของตัวดอลลาร์บาทเนี่ย ตอนนี้ดู จะบอกว่าใน time frame ที่เป็น time frame week นะคะ ตอนนี้พอหลุด low เดิมนะคะ หลุด low เดิมลงไปเนี่ย แนวที่เราเห็นเป็นแนวรับใน time frame week ที่แนว Fibo 127.2 เนี่ย ตอนนี้รับไม่อยู่แล้วนะคะ พอรับไม่อยู่เนี่ย เราก็จะไปมองเป้าหมายของการลงนะคะ ที่แนว Fibo 161.8 ซึ่งแนว Fibo ที่ 161.8 เนี่ย มันก็จะใกล้เคียงกับ 261.8 ในภาพเล็กนะคะ ตรงนี้มีเป้าหมายของการลงอยู่ที่ 29.94 นะคะ ส่วนใน time frame ที่เป็น time frame day นะคะ แล้วมองว่าเป็นการลงใน wave อะไรนะคะ ก็คือมองเป็น sub wave นะคะ มอง sub wave 5 ของ C นะคะ ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นเนี่ย ภาพสำหรับตัวค่าเงิน USD ไทยบาทนะคะ USD ไทยบาทเนี่ยก็มอง ยังเป็นการลงแบบเต็มกำลังอยู่นะคะสำหรับภาพค่าเงินค่ะ
โหดโหดโหดนะคะทุน
มาค่ะ
ลวงแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะฮะเป้าหมาย29บาท94 47ตังค์ต่อดอลลาร์นะฮะทีนี้ไปดูในส่วนของค่าเงินอะไรอีกนะ บาทเยนบาทไหมยูโรบาท
เยนบาทนะคะ
อ่ะใครจะไปเที่ยวญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
อืม
เราก็มาดูนะคะในส่วนของตัวเยนบาทนะคะตอนนี้ในภาพของตัวเยนบาทเนี่ยอยู่ใน wave อะไรนะคะ เราก็จะเห็นว่าใน time frame ที่เป็น time frame week นะคะ เป็นการลงไปทำในส่วนของ wave ที่เป็น wave C นะคะ แล้วก็ใน time frame ที่เป็น time frame day นะคะ การลงของเขาชุดนี้นะคะ ก็คือเราจะมีเป้าหมายของการลงใน time frame ที่เป็น time frame daily chart นะคะ ก็คือจะอยู่ที่ 0.1993 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนว Fibo ที่ 161.8 นะคะ ซึ่งใกล้ที่จะถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวเยนบาทค่ะ
โอ้พี่ทยอยซื้อตั้งแต่21 23เลยครูไก่
<laughs> ยังหลงต่ออยู่เลยค่ะพี่มัน
รู้เรื่องอ่ะคนที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นก็สะสมได้ตรงบริเวณหลุด20บาทใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคอ่ะ ส่วนทางด้านยูโรบาทล่ะคะครูไก่
ยูโรบาทนะคะ เราก็ไปดูใน time frame ที่เป็น time frame week กันก่อนนะคะ ใน time frame week เนี่ยในภาพของตัวยูโรบาทเนี่ยยังคงมองเป็น ลักษณะของตัว wave ที่เป็น wave 2ที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วใน time frame ที่เป็น time frame daily chart นะคะ ตรงสีเขียวเนี่ยก็คือยังคงเป็นลักษณะของการ sideway ในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave 2อยู่นะคะ ก็ ยังมองเป็นภาพของการ sideway ในภาพของตัว wave 2ก็ยังต้องรอต่อไปนะคะ ซึ่งจะขึ้นไปทำ wave 3ได้ก็จะต้องเบรกตรง 38.185 ขึ้นไปนะคะ เราถึงจะมองเป็นลักษณะของการขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave 3นะคะ ส่วนตอนนี้นะคะ ถ้าเราดูอย่างภาพนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าลงมาหาแนวรับของ Fibo 38.2 นะคะ หลุดตรงแนวรับนี้นะคะ เราก็จะไปมองที่แนว Fibo ที่ 61.8 นะคะ จะอยู่ที่ 36.154 อันนี้ก็ยังคง ถ้าลงมาเนี่ยก็ยังคงมองเป็นลักษณะของตัว wave ที่เป็น wave 2อยู่ดีค่ะ
ค่าเงินบาทค่อนข้างแข็งเร็วเหมือนกันนะฮะ ได้ค่ะคุณไก่ไปดู S50 Series Z เลยค่ะ
S50 Series Z นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใน Time Frame ที่เป็น Time Frame Daily Chart กันนะคะ ภาพใน Time Frame ที่เป็น Time Frame Daily Chart เนี่ยเราก็จะ มองในลักษณะของ 2 แบบนะคะ ก็คือตอนนี้ตรงจุดที่เป็นแนวรับของ Fibo 23.6 นะคะ แล้วก็ แนวรับของ EMA 89 นะคะ ถ้าเบรกหัว wave 1นะคะที่863 ขึ้นไปได้เนี่ยก็จะมองเป็นการขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave 3 แต่ถ้ายังเบรกไม่ได้นะคะ แล้วก็หลุด low นะคะ หลุด low ที่ 815 ลงมาเนี่ยเราก็จะ มาเห็นแนวรับของ Fibo 38.2 ก็คือ 795 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของตัว Series Z นะคะ ตอนนี้ก็ ยัง sideway ไม่ไปไหนอยู่ค่ะพี่มอนก็ยังน่าเบื่อน่าเบื่ออยู่
ตอนนี้มันเท่าไหร่ฮะ832
ตอนนี้ 833 ค่ะ
อ๋อมันยัง sideway กรอบนี้ไม่ทะลุ863ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
แล้วทำ
ไม่ต่ำกว่า8 821 นะคะ
8 8 0
81 นะคะ
5
815ยังไม่ต่ำกว่า
พี่จดไว้
815
พอดีพี่ต้องจดตามครูไก่เพื่อที่จะเอาไว้ดูเวลาเทรด ต่อไป time frame สั้นล่ะคะ
ค่ะ
time frame สั้น
time frame ที่สั้นลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใน time frame ที่เป็น time frame 1 ชั่วโมงนะคะ ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้นะคะ เห็นเป็นลักษณะของการเกิด bullish div นะคะ เกิด bullish div แล้วก็ทำเป็นกรอบ sideway ที่เป็น 1-2 นะคะ กรอบ sideway ที่เป็น 1-2 ของชุดนี้ สำหรับภาพของตัว ซีรีส์ Z นะคะ เราก็จะเห็นเป็นกรอบ sideway โดยมี time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย ทะลุ 840 ขึ้นไปได้ เราถึงจะมองเป็นการขึ้นไปทำในลักษณะของตัว sub wave ที่เป็น sub wave 3 ใน time frame 1 ชั่วโมง แต่ถ้าทะลุ 840 ขึ้นไปไม่ได้นะคะ ก็ยังคงมองเป็นลักษณะของตัว sideway อยู่ ตอนนี้เท่ากับ 4 ข้อเนี่ยเข้าไปแล้ว 3 ข้อนะคะ รอข้อที่ 4 ที่จะต้องเบรก 840 ให้ได้ก่อนค่ะ
ทำ frame สั้นก็ยังทำอะไรไม่ได้อีกใช่ไหมคะ
ยังทำอะไรไม่ได้เหมือนกันค่ะพี่มอนต้องรอให้เบรก 840 ก่อนค่ะ
ได้ค่ะอ่ะก็ต่อไปหุ้นการบ้านมีไหมฮะ
หุ้นกันบ้าน ตอนนี้มีตัว SCB นะคะ แต่ว่ายังไม่เบรกแต่ ถ้าเบรกก็จะเป็นลักษณะของการเบรกใน time frame ที่เป็น time frame month นะคะ เราก็จะเห็นภาพของตัว SCB ใน time frame ที่เป็น time frame month แบบนี้นะคะ ภาพใน time frame month เนี่ยทำ1 sideway 2นะคะ แนวที่เป็นแนวเบรกในหัว wave 1ใน time frame ที่เป็น time frame day นะคะสำหรับ SCB เนี่ยจะอยู่ที่ 137 นะคะ ถ้าเบรก 137 ขึ้นไปได้เนี่ยเราถึงจะมองเป็นการเบรกหัว wave 1 และเป็นลักษณะของการขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave 3 ค่ะ ตอนนี้ก็รอให้เบรกหัว wave 1 ขึ้นไปให้ได้ก่อนสำหรับภาพของตัว SCB ค่ะ
โอ้พี่จำได้ครูไก่เคย พูดถึงหุ้นเบรกมันนะฮะถ้าเป็นเบรกสามมันคือ KTB ก็ยิงหยักนะจำได้ช่วงหนึ่งอ่ะใช่ไหมคล้ายกันไหม
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นตัว KTB นะคะ ที่เบรกหัว wave 1ของชุดนี้ขึ้นไปนะคะ ใน time frame month แล้วก็มีตัว KBank นะคะที่ เบรกหัว wave 1นะคะ ใน time frame ที่เป็น time frame month นะคะ พอเบรก time frame month เนี่ย เวลาเขาขึ้นเขาจะค่อนข้างที่จะขึ้นได้แรงค่ะพี่มอน
อ่ะก็รอลุ้น SCB ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนะฮะก็ KBank KTB เบรกหัวหนึ่งไปเรียบร้อยคำว่าเบรกหัวหนึ่งก็คือทำอาณาจักร
ใช่
เว็บสามใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ ก็คือการเบรกหัว wave 1เนี่ยก็คือจะเป็นการขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave 3นะคะ จะอยู่ในอาณาเขตของตัว wave ที่เป็น wave 3เราก็จะเห็นว่า ถ้าเบรกใน time frame month เนี่ยก็คือจะเป็นการขึ้น wave 3ที่เป็น 3 ใหญ่นะคะ ก็คือ 3 ระดับ time frame month ไปเลย แต่ถ้าเบรกใน time frame week นะคะ หรือ time frame day เนี่ยเราก็อาจจะเป็นการขึ้น wave 3ในส่วนของ 3 ของ 1 หรือ 3 ของ 5 ได้นะคะ แต่ถ้ามันเนี่ยก็คือจะเป็นการเบรกในส่วนของตัว wave 3ที่เป็น 3 ใหญ่นะคะ
ค่ะ ก็ต้องรอลุ้นไปเนาะทีนี้ KBank ไปแล้ว KTB ไปแล้ว SCB รออีก2 บาทนะ แล้วพวก KKP Tisco ล่ะฮะพวกนั้นล่ะฮะ
ตัว KKP ก็เบรกไปแล้วนะคะ KKP เนี่ยเบรกใน time frame ที่เป็น time frame daily chart นะคะ แต่ในส่วนของ time frame ที่เป็น time frame month นะคะ ยังไม่เบรกนะคะ time frame month เนี่ยจะเบรกก็ต่อเมื่อเบรก 75.75 นะคะ ถึงจะเบรกในส่วนของตัว wave 3 ก็คือใน time frame month ที่เป็นสีน้ำเงินแต่สีเขียวนะคะ อันนี้เบรกไปแล้ว แล้วก็ไปถึงเป้า แนว Fibo 161.8 เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนทิสโก้เนี่ยเบรกไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่มอนก็คือจะเบรกขึ้น ใน time frame ที่เป็น time frame month เนี่ยคือเบรกขึ้นไปแล้ว แล้วก็มีการย่อการพักฐานลงมานะคะสำหรับภาพของตัวทิสโก้นะคะ อันนี้ก็จะเบรกขึ้นไปหาแนว Fibo ที่ 127.2 นะคะ แล้วก็กำลังรอที่จะเบรกอีกรอบนึงนะคะสำหรับการเบรกแถวแนว Fibo 127.2 เราก็จะไปมองแนว Fibo 161.8 ที่ 114 ค่ะ
ใครมีพวกนี้ก็ถือไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
มีนักทุนฝากถามเรื่อง Gulf Energy Gulf เป็นยังไงบ้างฮะ Gulf
ตัว Gulf Energy นะคะ เราก็ไปดูใน time frame ที่เป็น time frame month นะคะ time frame month เนี่ยก็จะเห็นว่าลงมาเนี่ยยังไม่จบ cycle นะคะ แล้วก็ชุดนี้เกิด bearish นะคะ ใน time frame week นะคะ มองเป็นลักษณะของการทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave B นะคะ ยังคง sideway ในส่วนของ wave B อยู่ เทรนหลักใน time frame day นะคะ ก็คือจะเป็นเทรนขาลงนะคะต่ำกว่า EMA 89 กับ 200 นะคะ เทรนหลักเราก็ยังคงมองเป็นเทรนขาลงอยู่ ถ้าต่ำกว่า 38.25 ลงมานะคะ เราก็จะเห็นเป้าหมายการลงที่แนว Fibo 161.8 จะอยู่ที่ 32.25 ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็รอก่อนใช่ไหมฮะ หรือว่ายังไงฮะสำหรับ
ใช่
Energy หรือเป็น short ไหมคะ หรือเป็น put ไหมคะ
ถ้าจะ short หรือจะ put นะคะ ก็จะต้องต่ำกว่า 38.25 ถึงจะ short ได้นะคะ ถ้ายังไม่ต่ำกว่า 38.25 ก็ยัง short ไม่ได้ค่ะ
อืมอ่าได้
รอให้เข้าเงื่อนไขค่ะ
โอเคอ่ะส่วน AOT ล่ะคะครูไก่ค่ะ
ตัว AOT นี้ดูดีเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ในอาณาเขตของตัว wave ที่เป็น wave 3 นะคะ เราก็จะเห็นว่าภาพของตัว AOT เนี่ย ถ้าดูใน time frame ที่เป็น time frame month นะคะ time frame month เนี่ยเป็นการจบ cycle ใน time frame month ส่วน time frame week เนี่ย ก็จะมีลักษณะของการจบ cycle ทำ1 sideway 2 แล้วก็เบรกขึ้นไปที่แนว Fibo ทะลุ 261.8 แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไปมองเป้าหมายของ Fibo ที่ 423.6 57.25 ค่ะ
AOT เทรดยังไงหรือว่าไล่ตามยังไงฮะตอนนี้
จริงๆ AOT เนี่ยจังหวะในการเทรดเนี่ยจะอยู่ที่เมื่อวานนะคะ ก็คือ break high เดิมนะคะ high เดิมจะอยู่ที่ 54 ถ้าเบรก54 ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะมองเป็น จุดในการเข้าซื้อใหม่ได้นะคะสำหรับภาพของตัว AOT ตอนนี้ก็อยู่ 54 นะคะ ก็เราอาจจะต้องดูนะคะในส่วนของ ถ้าเราซื้อในรูปแบบที่เป็นการไล่ระหว่างทางนะคะ ไล่ระหว่างทางเนี่ยก็คือจะต้องดูในส่วนของตัว stop loss นะคะ อย่างภาพนี้ถ้าดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจุดที่เป็นจุด stop loss เนี่ยมันค่อนข้างจะอยู่ไกลนะคะ RR ก็จะไม่คุ้มกับในส่วนของตัวเป้าหมายนะคะ ก็คือstop loss จะอยู่ที่ 50 แล้วก็เป้าหมายจะอยู่ที่ 57 พอเป็นอย่างนั้นเนี่ย RR จะไม่คุ้มช็อตนี้ของตัว AOT เนี่ยไม่ควรเข้าไปเทรดกับเขาแล้วนะคะ ก็อาจจะต้องรอจังหวะอื่น จังหวะถัดไปดีกว่าค่ะสำหรับภาพของตัว AOT ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะได้ค่ะอ่ะตัวธนาคารต่อไปหมดแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวมีอีกธนาคารหนึ่ง TTB มีนโยบายซื้อหุ้นคืน20,000 ล้านภายใน3 ปีค่ะครูไก่
ตัว TTB นะคะ ถ้าเราดูใน time frame ที่เป็น time frame month นะคะ time frame month เนี่ยเราก็จะเห็นว่า RSI เนี่ย ขึ้นไปยังไม่ถึงโซนที่เป็นโซน 70 นะคะ แต่ใน time frame week เนี่ยขึ้นไปถึงโซน 70 แล้วนะคะ ขึ้นไปโซน 70 แล้ว แล้วเราเห็นลักษณะของการเกิด bearish div นะคะ ภาพของตัว TTB เนี่ย ลักษณะของตัวกราฟเนี่ยจะเป็นลักษณะของตัว channel trade นะคะ ก็คือเราจะเห็นกรอบนี้ เดี๋ยวครูให้ดูกรอบของเขา ทำไมเราจะต้องดูรูปแบบการเทรดนะคะ เพื่อที่จะดูว่า เงื่อนไขหรือแผนการเทรดของเราเนี่ยใช้งานได้กับ การเทรดแบบนี้หรือเปล่า ลักษณะกราฟแบบนี้หรือเปล่านะคะ อย่างตัว TTB เนี่ยก็คือจะเห็นเป็นลักษณะของ Channel Trade นะคะ พอเป็นลักษณะของตัว Channel Trade เนี่ยก็จะแตะขอบบนลงมากลาง หรือไม่ก็แตะลงมาขอบล่างนะคะ แล้วก็จะเป็นแต่ละชุดแต่ละชุดแบบนี้นะคะ ใน time frame ที่เป็น time frame day เนี่ยก็จะเห็นว่าถ้า break high นะคะ break high ขึ้นไปเนี่ย ของชุดนี้ ที่ 2.02 ขึ้นไปได้นะคะ เราก็มองว่าจะขึ้นไปแตะนะคะ ขึ้นไปแตะ channel ด้านบนนะคะ แถวประมาณ2บาท16 สตางค์นะคะ แต่ถ้า เบรกขึ้นไป ไม่ได้นะคะ ตัวนี้มีโอกาสที่จะลงไปทำในส่วนของตัว wave C ก็คือลงมาแตะขอบด้านล่างนะคะ โดยการแตะขอบด้านล่างจะอยู่แถวประมาณ1บาท73 สตางค์นะคะ พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยตัว TTB เนี่ย วิธีการเทรดนะคะ เราจะมองแตกต่างจากวิธีการเทรดที่ครูให้เงื่อนไขไว้4ข้ออันนี้เราจะไม่ได้ใช้นะคะ เราจะใช้ในลักษณะของตัว Channel Trade แทนสำหรับภาพของตัว TTB ตอนนี้ ถามว่า จะเทรดยังไงนะคะ ก็รอให้เบรก2บาท2สตางค์แล้วก็มองเป้าหมายกรอบด้านบนแค่นั้นนะคะ แล้วก็หาจุดที่เป็นจุด stop loss เอาสำหรับภาพของตัว TTB ค่ะ
อันนี้ก็จ่อเหมือนกันใช่ไหมฮะครูไก่
ก็ใกล้ๆค่ะพี่ม่อนจ่อเหมือนกันค่ะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ
อืม เอาเลยไม่ได้เหรอ <laughs> ใจร้อน
<laughs> ยังไม่ได้ค่ะ รอให้เขาเบรกก่อนค่ะ
ได้ค่ะรอเบรกก่อนนะฮะสำหรับ TTB นะคะนักลงทุนถึงตามแต่น่าจะมีคนมีของมานะฮะคุณเหมยลีถามว่า ต้านเท่าไหร่นั่นเองนะก็ตรงนี้เลยเนาะ 2.02 นะฮะ
สอง
ถ้าต้านตรงนี้ผ่านก็ไปต่อได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วนหุ้นนอกมาแล้วนะฮะ Eli Lilly LLY จากครูไก่ หุ้นยา
ค่ะ
LLY
LLY นะคะ LLY นะคะ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame ที่เป็น time frame week กันก่อนนะคะ ในส่วนของตัว time frame ที่เป็น time frame week นะคะ ก่อนหน้านี้เบรกขึ้นไป break high ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปดูในส่วนของตัวเป้าหมายนะคะ ว่าพอเขา break high ขึ้นไปแล้วเนี่ย เราไป มองเป้าหมายของเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ขึ้นไป ในภาพของตัวแนวฟิโบนะคะ 161.8 จะอยู่ที่ 1,165 นะคะ ตอนนี้ถ้า แผนในการเทรดนะคะ ก็คือจะต้อง break high เดิมนะคะ อยู่ที่ 1,109 นะคะ ขึ้นไปได้เราถึงจะมองไปหา 1,165 แล้วก็เป้าหมายถัดไปก็จะอยู่ที่ 1,500 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวฟิโบ 2 แนวค่ะ
อ๋อได้ค่ะครูไก่อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วก็หุ้นการบ้านก็รอ SCB Break รู้สึกเขาจะมีพิจารณาดอกเบี้ยตอนบ่ายมั้งครูไก่ว่าดอกเบี้ยลดหรือ
ใช่
ถ้าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยคือสวัสด์กับ MTC พวกนี้เป็นยังไงขอดูว่าจะเบรกอะไรไหมฮะ
ภาพของตัวสวัสด์นะคะ สวัสด์ใน time frame ที่เป็น time frame day นะคะ เราก็ จะเห็นภาพของตัวสวัสด์เนี่ยลงไปทำในส่วนของตัว wave 2นะคะ แนวที่เป็นแนวเบรกหัว wave 1นะคะ ของสวัสด์จะอยู่ที่ 31.5 นะคะ ถ้าเบรก 31.5 ขึ้นไปได้เนี่ย ถึงจะเป็นการเบรกในส่วนของตัวหัว wave 1 เพื่อขึ้นไปทำ wave 3 ค่ะ ตอนนี้เทรนหลักของเขาก็เป็นเทรนขาขึ้นนะคะ ก็คือ ยืนเหนือ 89 กับ 200 ได้นะคะ
โอเค
อีกตัวหนึ่งตัว
TC ค่ะ
MTC นะคะ ตัว MTC ใน time frame ที่เป็น time frame week นะคะ เราก็จะเห็นว่า MTC เนี่ยยังคงเป็นเทรนขาลงอยู่นะคะ ก็คือยังทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave C นะคะ ส่วน time frame ที่เป็น time frame day นะคะ ในภาพของ time frame day เนี่ยก็ ยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะคะ ยังมีแค่ technical rebound นิดหน่อยนะคะ ตัวสวัสด์ดูดีกว่าค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับตัว MTC ค่ะ
อ๋อได้ได้ค่ะอ่ะ ขอบคุณมากเลยคุณไก่วันนี้สวยใช่ไหม ผม
โอ้ขอบคุณค่ะ
เป็นนางงามเลยนะคะ
ค่ะขอบ <laughs>
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
เจอกันในสัปดาห์หน้าคุณไก่ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกได้ว่าเรื่องราวของครูไก่นะฮะนักลงทุนที่ติดตามครูไก่อย่าลืมนะฮะ รายละเอียดครบและชัดเจนนะฮะนักลงทุน